พอแต่เลิกงานมา 5 โมงแลงก็ไปหาย่างตลาดเหมือนเก่าเหมือนเดิม หลังจากนั้นฉันก็สิไปหาหุงข้าวหุงปลาเตรียมไว้ เสร็จแล้วก็มาเตรียมกระแป๋งน้อย ใส่น้ำลงไป แช่น้ำบักขามเปียก น้ำบักขามเปียกของฉันนี่ก็สิมีสามรสเด้ รสเปรี้ยว รสเค็ม แล้วก็รสเค็ม เค็มจากหยังวะติ เค็มจากขี้มือนั่นล่ะ <laughs> หลังจากนั้นก็สิมาหาล้างผักย่างตางหญ้าเตรียมไว้ มื้อนี้ฉันไปตลาดแม่นบ่ ฉันก็ไปได้ปลานิลสามโต 50 บาท โตส่ำฝ่ามือนี่ล่ะ ฝ่ามือไผวะติ ฝ่ามือน้องหมิว <laughs> โตน้อยๆ บ่ดอก ฝ่ามือฉันนี่ล่ะ ทีแรกก็คิดระลึกชาติประมวลผลอยู่เด้ว่าสิเฮ็ดแค่โตเดียว แต่ว่ามันโตน้อยโพดนะหญิง ขี้ถี่อะขี้ถี่ได้ แต่ว่าผู้ชายน่ะต้องอิ่มท้อง สโลแกนฉัน <laughs> หลังจากนั้นก็เอาปลานิลไปล้างหลายๆ น้ำใส่เกลือเพื่อดับคาว จากนั้นฉันก็สิเอากระดาษทิชชู่มาซับเพื่อให้น้ำมันออกเบิด เวลาเอาลงไปทอดใส่น้ำมันมันจั่งสิบ่ฟงใส่ตา จากนั้นเฮาก็สิมาทำการบั้งปลาไว้แบบนี้ บัดนี้ก็บั้งทั้งสามโตนั่นล่ะ เพราะว่าเมนูที่ฉันสิเฮ็ดมื้อนี้ก็คือปลาราดพริกค่ะ หลังจากบั้งปลาเรียบร้อยแล้ว ฉันก็สิเอาเกลือมาทาในโตปลาบางๆ แบบนี้ ก็สิทาให้มันทั่วให้มันเบิดทั้งสามโตนั่นล่ะ ถามว่าทาเฮ็ดหยังวะติ บ่รู้ เห็นในต่อๆ เขาพาเฮ็ด <laughs> หลังจากนั้นก็สิใส่กระดาษทิชชู่ซับอีกรอบ จากนั้นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน รอให้น้ำมันมันเดือด เสร็จแล้วก็เอาปลาลงไปทอด หญิง ความมักง่ายและความล้มเหลวของฉันในการทอดปลาสองตัวแรกก็คือ ก็แทนที่สิเอามันลงไปทอดทีละโตแม่นบ่ รอบแรกก็ขลาดใส่ไปเลยค่ะสองโต ผลที่ได้ก็คือ อุ้ย จะแม่นบ่สวยงาม ติดกระทะอีกคือเก่า <laughs> แต่ก็อย่ามันเถาะ เฮ็ดกินเองดอกเนาะ เอฟซีก็คงสิชินนำการทอดปลาฉันแล้วล่ะ ผู้นั้นผู้นี้ก็บอกเฮ็ดวิธีนั้นวิธีนี้ ฉันก็บ่เฮ็ดนำเด้ ก็ย้อนว่าฉันลื่นความนั่นล่ะ <laughs> เอฟซีผู้หนึ่งเขาเจ้าก็มาเม้นฉันเนาะ ลาวว่าจั่งใดฮู้บ่ หญิง เธอน่ะคือยาเสพติดชนิดหนึ่งของฉันเลยเด้ คันบ่ได้เบิ่งเธอนี่คือจั่งสิลงแดงนี่ล่ะ เอาดีๆ เด้อหญิง ตำรวจสิมายามฉันเด้ <laughs> ฉันอยากสิบอกว่าปลาสองตัวแรกมันอาจสิล้มเหลวเด้อ แต่ว่าตัวที่สามสวยงามค่ะ เอฟซีก็สิว่าเนาะ คันมึงฮู้ว่าทอดตัวเดียวงาม มึงคือบ่ทอดทีละตัววะติ <laughs> จากนั้นก็มาทำการซอยผักชีจีนเตรียมไว้ ผักชีจีนก็ซอยแค่ต้นเดียวเด้อ มันเปลือง เสร็จแล้วก็เอากระเทียมมาปอกจักสามสี่หัว แล้วก็ตำ ตำจนมันแหลก พอแต่กระเทียมแหลกแล้ว เฮาก็สิเอาบักพริกลงไปตำนำ สีสันบักพริกนี่ก็สิบ่ค่อยแดงปานใดเด้ เพราะว่ามันเป็นบักพริกบ้านเฮา แต่ว่าความเผ็ดนี่หญิงเอ้ย ลิ้นชาพุ้นล่ะ <laughs> จากนั้นเฮาก็ตั้งกระทะใหม่ ก็เอาน้ำมันที่ทอดปลาลงไปว่างหั้นนั่นล่ะ ใส่ลงไป แล้วก็เอากระเทียมกับบักพริกที่เฮาตำไว้ว่างหั้นน่ะ ลงไปผัด พอแต่ผัดกระเทียมกับบักพริกหอมแล้ว เฮาก็สิใส่น้ำบักขามเปียกที่เฮาแช่เตรียมไว้นั่นล่ะลงไป จากนั้นสิ่งที่ขาดบ่ได้ของเฮาก็คือน้ำล้างครก เสร็จแล้วก็สิมาปรุงรส บัดนี้ฉันก็สิใส่น้ำตาลทราย ผงชูรส รสดีจักหน่อย แล้วก็ใส่น้ำปลา ปกติเขาก็สิใส่น้ำตาลบักพร้าว น้ำตาลปี๊บนั่นล่ะ แต่ว่ามันบ่มี น้ำราดสามรสของเฮาก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามรสมีรสหยังแน่วะติ รสเค็ม แล้วก็รสเค็ม แล้วก็รสเค็ม <laughs> หยอกๆ เค็มเปรี้ยวหวานครบรสนั่นล่ะ กินกับข้าวเจ้าพอดีค่ะ เอฟซีก็สิแซวฉันอีกเด้บัดนี้ ยาย เจ้าคือเฮ็ดหลายโตแท้ มันเปลืองเด้ หญิง ฉันย้านก้อนแก้วก้อนคำมันบ่อิ่ม มันสิจ่ม <laughs> ไปเปิดพ้อกะหล่ำปีเหลือจากผัดมาม่าตั้งแต่ตะเหิงบุ ก็ต้องฟ้าวเอามาเฮ็ดกินก่อน ย้านมันเน่า ฉันก็สิเอามาหั่นลวกน้ำไว้ น้ำลวกกะหล่ำว่างหั้นเฮาก็อย่าถิ่มเด้อ เฮาก็สิเอาไปลวกข้าวปุ้นแห้งต่อ ปุ้นแห้งก็ได้มาจากอีน้องช่องอลีกินแซ่บนั่นล่ะ เส้นเหนียวนุ่มน้อยๆ ดีๆ ว่าสิถามนางเบิ่งอีกอยู่ว่าล่ะ มีอีกบ่ มันเหนียวนุ่มดีแหม อันอยู่นี่เอื้อยลวกกินใกล้เบิดแล้ว <laughs> จากนั้นก็สิมาเปิดร้านตำส้มตำคือเก่า ก็บ่มีเส้นบักหุ่งดอก ก็สิทำการตำข้าวปุ้นที่ลวกไว้ว่างหั้นนั่นล่ะ นี่ อันนี้ก็มาอีกแล้ว อย่าหัวเราะเห่อๆ ฟังไม่เข้าหู ว่าซั่นว่า เอาไอ้ทิด มันบ่เข้าหูแล้วมันเข้าหม่องใด แต่ว่าเจ้าอย่าฟ้าวไปไสเด้อ อดทนฟัง เพราะว่ามันมีเฮ่อๆ ซุคลิป เดี๋ยวเจ้าฟังไปเรื่อยๆ เจ้าก็สิชินเอง เดี๋ยวเจ้าสิหลงมักข่อยคือจั่งเอฟซีข่อยเด้ <laughs> เอฟซีฉันก็คือกัน เวลามีคอมเมนต์ลบๆ หรือคอมเมนต์แบบเนี้ย ฉันสิบอกเอฟซีฉันเลยเด้ว่า บ่ต้องไปบอกเขาเลื่อนผ่านเด้อ ให้เขาทนฟังไปนั่นละ แรกๆ มันก็อาจสิขัดสิเคืองหูแหน่ แต่โดนๆ ไปเดี๋ยวก็ชิน บัดสิติดอ่อนต้อนเด้ ว่าติ <laughs> สูตรตำข้าวปุ้นของฉันก็สิเหมือนเดิม บ่ใส่กระเทียม บ่ใส่บักนาว ส่วนน้ำปลาก็สิใส่แหน่บ่ใส่แหน่แล้วแต่อารมณ์ แต่ว่ารับรองว่าแซ่บคือเก่าค่ะ กับข้าวของสองเฒ่ามื้อนี้ก็สิมีสองเมนูก็คือปลาราดพริกแล้วก็ตำข้าวปุ้นนั่นล่ะค่ะ ก่อนที่สิรับประทานอาหาร บอกอ้ายก้อนแก้วก้อนคำของเฮาก็สิตั๋วเข้าลงคอด้วยน้ำเก๊กฮวยเหมือนเดิมคือเก่า บ่ได้กินจักมื้อมันสิเป็นหยังบ่นี่แหม บ่แม่นเขาเด้ หมายถึงฉัน <laughs> เมนูมื้อนี้ก็สิลงทุนตั้งว่า 70 บาท ซื้อปลา 50 ซื้อผักยางตางหญ้า 20 บาท ถามว่าประหยัดบ่ บ่ ก็ไปเบิดไปเปลืองนำน้ำเก๊กฮวยคือเก่า <laughs> และนี่ก็คือซากความเสียหายที่เกิดขึ้น 30 นาทีผ่านไป